โอเค ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะผมพบรายการ DEAD IN GAMER ผมเดชนะผมวันนี้เกม Naruto X Boruto Ninja Vortex นะครับผมนะ <coughs> มาแอลหลังตอนเปิดคลิปเสร็จ อย่างนี้ เอ่อ ตอนนี้นะผมผมอัดต่อเนื่องจากคลิปที่ผมอัปเดต patch เลยนะผมนะ ซึ่งเพิ่งอัปเดต patch ไปเมื่อกี้ แล้วก็มาคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Naruto Uzumaki ร่างโฮคางิ tier เจ็ดกันนะผมนะ ปลดล็อก Seven Star เรียบร้อยแล้วนะผมนะ ซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้อลังการอย่างมากนะผมนะ ซึ่ง Seven Star ผมยังไม่ได้ปลดยังไม่ได้ไปเล่น round up ยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยนะผมนะ คือระยะเวลาตอนนี้มันคือบ่ายสองสามสิบสามผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนั่งเตรียมการแล้วก็ทำปกคลิปอะไรไว้เรียบร้อยละ แล้วก็ทีเนี้ยมานั่งอัดซ้ำ <laughs> อันนี้คือบอกยิบย่อยนิดนึงนะผม โอเค ก็ตื่นเต้นดีใจอยู่เหมือนกันนะผมนะ ที่มันมาก็จัดแน่นอนรอบนี้จัดแน่นอนเดี๋ยวจะมีคลิปสุ่มด้วยนะผมนะ โอเค ทีนี้ของปกติเรารีวิวเนี่ยผมจะใช้เวลานานใช่ไหมแต่ละตัว แต่ว่ารอบนี้ผมจะเอาแบบสรุปรวบยอด แล้วก็เอาแบบสั้นๆ แล้วก็ได้ใจความคนดูแป๊บเดียวกระชับนะผมนะ เพราะฉะนั้นก็ โอเคมาดูกันดีกว่าสำหรับรอบนี้นะผมนะสำหรับตัวละคร Naruto Uzumaki Hokage รุ่น เจ็ด ปัจจุบันนี้ปลดล็อกเป็น Seven Star แล้วก็ในส่วนของ Ability Point เพิ่มเป็นระดับ แปดสิบสอง นะผมนะ re-kit เป็น re-kit รอบที่ สาม แล้วก็มีอุปกรณ์ ห้า ดาวกับ หก ดาวมาขายแล้วอยู่ในส่วนของร้านค้า Round Up Mission นะผม สามารถไปเล่นเก็บกันได้ทุกคน ulti ที่มารอบแรกคือเป็น ulti อ่าท้าย Base Bomb นะผมนะ ulti สองที่มัน re-kit รอบที่ หนึ่ง ก็คือ ห้าพัน บาแลกนะผมนะ ulti ที่ re-kit รอบที่ สองนะครับผมก็เอ้ยไม่ดิผมเรียงคำพูดผิดขออภัยแล้วกัน ulti แรกที่มันมาพร้อมกับตัวละครคือท้าย Base Bomb Bomb คุรามะนะผมนะ ulti ที่ re-kit รอบที่หนึ่งนะผม re-kit รอบหนึ่งคือ ห้าพัน บาแลกนะครับผมนะ re-kit รอบที่ สอง คือซูซาโนะโอคุรามะและ re-kit รอบที่ สาม รอบนี้นะผมก็คือในส่วนของ Base Bomb คุรามะอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นแบบ Giant Giant Bomb นะผมนะ ก็เอ่อเป็นในส่วนของตัว ulti นี้ผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพที่โอ้โห สวยแบบ แม่งสวยจัดๆอ่ะมันสวยมากครับผม คือตัวการ์ด ultimate เนี่ย เป็นการ์ด หก ดาวนะผมนะ เมื่อสุ่มได้เนี่ยจะได้เป็นระดับ Extreme Rare <laughs> X ไม่ X X อะไรวะสักอย่างหนึ่งอ่ะเออระดับ rare ที่แบบว่า rare สูงมากนะผมนะ ก็คือสุ่มมาออกเป็นการ์ด คือมันอัพมาเป็น หก ดาวให้เลย แล้วเราก็ต้องมาอัพเพิ่มเป็น เจ็ด ดาวนะผม แล้วก็ตัวของ ulti เนี่ยเป็น ulti แบบเก็บ stack นะผมนะ เมื่ออัพเป็น เจ็ด ดาวก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของ stack แดงนะผมนะ ตัว stack เนี่ยเผื่อใครสงสัยก็คือเมื่อเราใช้งาน skill หรือเอ่อไม่ใช้งานเนี่ยก็แค่รอเฉยๆเนี่ยมันก็จะมี stack ขึ้นให้พอมันครบเนี่ยทำให้ ulti ของมันแรงขึ้นนะผมนะประมาณนั้นนะโอเคตัวของ ulti ตัวนี้นะผมนะก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมตัวของสีธาตุเนี่ยสีธาตุ skill นะผมนะเป็นในส่วนของ อี เอ็กซ์ Annihilation และ อี เอ็กซ์ Manipulate นะผมนะอันนี้สีม่วงคือ อี เอ็กซ์ Annihilation สีม่วงเอ้ย สีม่วงคือ Annihilation สีน้ำตาลคือ Manipulate นะครับผมนะตามนี้นะผมแล้วก็สามารถเอาไปใช้ใน เอส เอ เอ็ม ที่มันเป็นสีม่วงกับน้ำตาลได้ด้วยนะครับผมนะโอเคตัว ulti นะผมเรามาดูกันดีกว่าในสำหรับตัวนี้นะผมนะ เออ อึ๊บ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  cooldown โอเค ลด cooldown skill นะผมแล้วก็อืม for prime time make the invasion for set โอเค ตัวของ skill นะผมนะ รูปแบบดั้งเดิมคือเลเวลหนึ่งเลย จะช่วยเพิ่มลดเวลา cooldown skill นะผมนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเออมันคือทำให้ cooldown skill หายไปเลย หรือว่ามันแค่ลด cooldown เฉยๆ เพราะว่าตอนที่ผมลองใช้ดูเนี่ย มันมีสัญลักษณ์เวลาขึ้นที่เท้าจริงๆนะผมนะเลเวลแปด cooldown time stick on the time โอเค โอเค เข้าใจละ ตัว ulti ไม่มีในส่วนของการเพิ่มอะไรมากมายนะผมนะ แต่ว่าจะมี buff ในส่วนของการลด cooldown skill พอเป็นเลเวลแปดเนี่ยจะทำให้ cooldown skill to cancel นะผมก็คือเอ่อยกเลิกการใช้งาน skill ไปแบบว่าไม่ติด cooldown นั่นแหละก็เหมือนกับ skill heal ของอาชูล่านะครับผมนะ ตัวของเอ่อเลเวลนะครับผมนะ <coughs> ไหนเอ่ย chakra level นะผมนะเลเวลหนึ่ง cooldown หกสิบหกวินะผมนะ แบบ หก ดาวเนาะ เอช พี เอ้ยไม่ใช่ดิโอ้ตายเอ่อ critical สิบเปอร์เซ็นต์ power เริ่มต้น หกพันห้าร้อย นะผมนะ แล้วก็ในเลเวลที่ แปด นะผมนะ cooldown สี่สิบห้า วิเอ่อใช้ ซี พี สามร้อย critical สูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ power สูงสุด สองหมื่นสี่พัน นะครับผมนะ เมื่ออัพเป็นระดับอ่าเจ็ดดาวแล้วเป็นสีม่วงนะผมนะ เลเวลที่ เก้า cooldown สี่สิบสอง วิ ใช้ ซี พี สามร้อยยี่สิบ critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และ power สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับผมนะ ในเลเวลที่ สิบห้า นะผมนะ cooldown เหลือ ยี่สิบสี่ วิเท่านั้น ใช้ ซี พี สองร้อยหกสิบ นะผมนะ critical แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ power อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ulti ที่ผมบอกเลยว่า top form มาก เพราะว่าถ้าเกิดเป็น เอส เอ เอ็ม เนี่ยผมว่าน่าจะแรงสุดๆเลยแหละนะครับผมนะ ต่อมา skill ที่หนึ่งนะผมของโตะ <coughs> skill คุรามะนะผมนะ ก็ skill หน้าตาประมาณนี้เนาะถือว่าเคมากนะผมนะ เป็นตอนที่โตะบอกว่าเอาจริงละ <laughs> นะครับผมนะ ก็ตัวของ skill นะครับผมระดับก็คืออ๋อเพิ่มแค่จากเอ่อ medium เป็น อ่ะง่ายๆคือเพิ่มระดับของตัว น่าจะเป็น buff เพิ่มระยะเวลา buff แล้วก็เอ่อขยายอาณาเขตของ skill นะผมนะ โอเคเลเวลหนึ่ง cooldown สี่วินะผมนะ ใช้ ซี พี หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ critical สิบเปอร์เซ็นต์ power เริ่มต้น สองพันแปดร้อย ลดเกราะนะผมศัตรู สิบเอ็ด วินาที ติด overtime ยี่สิบเอ็ด วิ แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ เก้า วินะผมนะเลเวลที่ แปด cooldown สี่วิเท่าเดิมใช้ ซี พี แปดสิบ critical สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ power เริ่มต้น เออ power สูงสุดสิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะผมนะ ลดเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมนะ จาก สิบเอ็ด เป็น สิบห้า นะ แล้วก็ overtime จาก ยี่สิบเอ็ด เป็น สี่สิบเอ็ด แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่จาก เก้า วิเป็น สิบเอ็ด วินะครับผมนะ โอเค ตามนี้สำหรับ skill ที่หนึ่ง skill เป็นสาย Annihilation สีม่วงนะครับผมนะ <coughs> ต่อมา skill ที่สองนะผมเป็น skill ที่ The Best และโกงที่สุดสำหรับรอบนี้นะผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับผมมาเป็น skill ที่จะทำการอ่า delete ซี พี ศัตรูที่โดนนะครับผมนะ แล้วก็ recover ซี พี and เอช พี ให้กับตัวละครเรานะผมนะ คือแม่งเกรียนจัดๆเลยเว้ย <laughs> คือแม่งเป็น skill ที่ที่โกงมากๆอ่ะ คือหนึ่งนะผมนะ มัน delete ซี พี ศัตรูใช่ป่ะ มันจะทำการพุ่งผ่าน skill ต่างเอ่อพุ่งผ่านพื้นที่ แล้วก็จะปลดล็อกกับดักบางส่วนด้วย ซึ่งผมไม่ชัวร์ว่าปลดล็อกพัดลมหรือเปล่านะ แต่ว่าคือมันปลดล็อกแสดงตำแหน่งกับดักจริงๆ เออไม่ใช่ว่าแสดงสิ มันพุ่งผ่านกับดักแล้วคือกับดักนั้นมันจะโผล่ออกมา คือเหมือนเป็นการปลดโดยการใช้งาน skill แต่ว่าใช้เป็นตัวเองปลดแทน แล้วเราสามารถควบคุม control ตัวละครเราให้เดินไปทางไหนก็ได้นะผม โดยที่ไม่แบบว่าโดนแบบล็อกไปทางใดทางหนึ่งอ่ะ คือแบบว่าควบคุม control ได้อะอะไรประมาณนั้นนะผม แล้วก็ตัวละครเราเนี่ยจะทำการ recover เอช พี กับ ซี พี ด้วยนะผมนะ cooldown แค่ สี่ วินาทีเท่านั้นนะผมนะ ซึ่งหมายความว่าตัวละครนี้อ่ะคือโตะร่างนี้อ่ะมันสามารถโซโล่ดันบ้านได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวตามเลยก็ได้นะผมนะ ถ้าเกิดมี skill นี้นะครับผมนะ เพราะอะไรตัวละครนารูโตะเนี่ย re-kit รอบที่แล้ว ถ้าเกิดใครจำได้มันมี skill คุรามะที่ปลดปลดกับดักทั้ง map อยู่นะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะมาจัดรูปแบบ skill ให้ว่าควรจะเล่นยังไงนะครับผมนะ โอเค ผมขอไปเริ่มที่อันอ่าตัวนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงลืมลืมนะผมนะ โอเค cooldown สี่วินาทีนะผมนะ แล้วก็ใช้ ซี พี หนึ่งร้อยห้าสิบ Critical สิบเปอร์เซ็นต์ Power เริ่มต้น สองพันแปดร้อย เลเวลที่ แปด cooldown สี่วิเท่าเดิมใช้ ซี พี เหลือ แปดสิบ Critical สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ Power สูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับผมนะ skill เป็นสายเล้งสีแดงนะครับผมนะ โอเค skill นี้เป็น skill ที่ผมบอกเลยว่าโกงสุดสำหรับรอบนี้นะครับผมนะ เราเริ่มกันที่ ulti ก่อนละกัน ulti นี้ไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะครับผมนะ <coughs> มาตัว ulti เนี่ยเอ่อถ้าเกิดผมพลาดตกข้อมูลตัวไหนไปเนี่ยบอกได้นะผมนะ
ここは俺に任せろ。
แต่ก็เดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีนึงว่าในนี้มันมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวดูให้ดูตัวของ ulti กันก่อนนะผมนะ
これで観念しな。
ระยะทำ damage คือทั้ง map นะผมแล้วก็ตัวละครเราเนี่ยจะทำการลด cooldown skill ลงนะผมก็คือไม่ใช่ว่าทำให้หายไปเลยทันที แต่ว่าน่าจะเป็นเพียงแค่อ่าลดระยะเวลาการ cooldown skill ลงแบบซากุระนะผมนะแต่พอเป็นเลเวลแปดเนี่ยมันจะทำการทำให้ผลของการ cooldown เนี่ยไร้ผลไปเลยก็คือ skill เราไม่จำเป็นต้อง cooldown นะครับผมก็คือใช้งานได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับผมนะโอเค ซึ่งเอ่อตัวของ skill สีเนี่ย skill สีดาว ผมจะเช็คดูอีกทีหนึ่งเอาแบบให้ชัวร์เลย คลิปนี้จะสั้นไม่ยาวนะผมนะไม่ยาว ผมตีไว้อยู่ประมาณไม่เกิน สิบห้านาทีแล้วกันนะขอแบบรวดเร็วสุดๆเลยแล้วกันนะผมนะ
ここは俺に任せろってばよ。
โอเค ต่อมา ระยะทำ damage คือทั้งห้องจริงๆนะผมนะ
これで観念しな。
ตูมนะผม ตูมนะผมนะ ตูมเลยน้องแดงตูม คือถ้าเกิดผมพูดไปไปขออภัยด้วยกัน เพราะว่าผมพยายามเร่งเวลาอยู่นะครับผม <coughs> ต่อมา skill คุรามะตบนะผมนะ เป็น skill ที่หนึ่งเนาะที่ re-kit รอบนี้ คือ skill นี้เนี่ย เออ <laughs> จะว่าไงดี <laughs> มันก็คือคุรามะตบนะครับผม มันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะผม ก็มีลดเกราะกับ movement ใช่ไหม มาดูกัน <coughs> ถ้าถามว่าเรื่องความสวยของการ์ดเนี่ยเออโอเคมันได้ <laughs> แต่ว่านั่นแหละครับผม
ここは俺に任せろってよ。
มันก็คือคุรามะตบนะครับผมมันก็แค่คุรามะตบจริงๆเออมีแค่นี้เนี่ย <laughs> มีแค่นี้เองดูอีกทีดิ เออมีแค่นี้ <laughs> มันไม่มีอะไรเลยนะผมนะ อ่ะ ตบลดเกาะแล้วก็ ลดความเร็วเคลื่อนที่นะผม โอเคมีแค่นี้นะครับผมซึ่งถามว่าเอาไปใช้งานคุ้มไหม ผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ นะครับผม เดี๋ยวผมจัด skill ให้เอาแบบคุ้มๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะครับผม โอเคผมขอเช็คข้อมูลอีกนิดนึงกลัวไม่ชัวร์นะผมนะตัวของ ulti เนี่ย มัน delete ซี พี ปะ ดาม cancel mass damage อืม ไม่มีการ delete ซี พี นะผมแต่ว่าทำให้ตัว skill เนี่ย <coughs> เอ่อ cooldown ลดลงนะผมนะแล้วก็ตัวของ skill ตบคุรามะ เอ่อ casting damage โอเคตัวนี้เป็น iframe นะผมนะก็เป็น iframe แล้วก็ in slow movement ฟึบ โอเคแค่ลดเกาะเฉยๆไม่มี delete ซี พี นะผมนะไม่มีคำว่า delete ซี พี ลงเลยมีแค่ overtime นะผมนะต่อมา skill สุดท้ายนะผมนะ skill ที่ต้องเรียกได้ว่าคือ the best ของรอบนี้นะผมนะเช็คอีกทีหนึ่ง delete ซี พี ศัตรูนะผมนะแล้วก็ทำการเอ่อติดสถานะ <laughs> อะไรวะ เอ้ยไม่มีไม่มีสถานะแต่คือปลดกับดักพร้อมกับตัวเองเนี่ย recover ซี พี and เอช พี นะผมนะเออ เหนื่อยเหนื่อยมาก มา ผมว่าสิบห้านาทีทันไหมเนี่ย
俺に任せろってよ。
<coughs> โอเคตัวของตัวนี้ผมเราสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของมันได้นะผมนะเวลาเราการใช้งาน skill เนี่ยปกติอะไรครั้งนี้มันควบคุมได้ป่ะผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะอ่ะ
守り抜く。
เนี่ยเราควบคุมได้เลยแล้วแม่งคือแบบเท่มากอ่ะคือแม่งเหมือนฉบับอนิเมะเลยเว้ยที่ว่าตอนที่ว่ามันวิ่งตามรถไฟในภาคบูรูโตะอ่ะ แล้วคือตัวละครเราจะได้สถานะกันสถานะทุกอย่างชั่วขณะนะผมนะปกติแล้วเนี่ยตัวของ skill หมัดของโตร่างหกวิถีกับตัวของซากุระเนี่ยมันจะเป็น buff กันสถานะอยู่สิบวิใช่ไหมของซากุระอยู่สิบวิของนารูโตะอยู่ยี่สิบห้าวิแต่ของโฮคาเงะรู้สึกเหมือนจะอยู่เพียงแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคถ้านับรวมๆให้แปดวิแล้วกันนะผมนะตัว buff เนี่ยอยู่แปดวินาทีนะครับผมนะแล้วก็ตัวของมันเนี่ยจะทำได้ประมาณนี้นะครับผม คืองี้ผมพอดีพื้นที่เก็บข้อมูลมันเต็ม ผมก็เลยเอ่อโดนตัดโดนตัดบท <laughs> บ้าเอ้ย โอเค เอาใหม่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 โอเค ตัว skill นะผมตัว skill มันเนี่ยจะทำการอ่า recover เอช พี and ซี พี for time นะผมนะก็คือเอ่อตลอดเวลานะผมนะ แต่มันไม่บอกว่ากี่วินี่สิ ต้องมานับกันเอาเองเนาะส่วนสถานะกันเนี่ยอยู่ แปด วินาทีนะผมนะนี่คือที่ผมตีคร่าวๆนะครับผม โอเค แล้วก็ปลดกับดักนะผม ซึ่งผมไม่ชัวร์ว่ามันปลดพัดลมด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าปลดได้จะโหดมากนะผม หมายความว่าตัวละครนี้ผมนะ คือตอนที่มันขณะใช้ skill อันเนี้ย มันจะเป็น iframe ชั่วขณะ แล้วก็เอ่อการสถานะพร้อมกับ <coughs> เออ recover เอช พี ซี พี นั่นแหละนะครับผม มันก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าคือมันโกงนะกัน เอ่อ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่า skill เนี่ยขณะที่มันกำลังวิ่งอยู่เนี่ย มันกัน ulti หรือเปล่า ถ้ามันเป็น iframe ขณะที่เราวิ่งอยู่เนี่ย ผมจัด set combo ให้มันได้โหดสุดๆเลยนะตอนเนี้ยนะครับผมนะ โอเค เราจะมาดูกันดีกว่า คือรูปแบบ skill ตอนเนี้ยผมว่ามันจัดมาแบบเหมือนกับโซโล่บ้านคนเดียวแบบโดดๆได้เลยแบบสบายแบบสบายจริงๆนะผมนะ โอเค ผมมี skill set เก่าอยู่ไม่ครบนะผมนะ แต่ว่า skill ของ re-kit รอบแรกมีอยู่นะผม โอเค ผมจะแนะนำนะผมสำหรับใครที่จะเอานารูโตะตัวนี้เป็นตัวเล่นในการดันบ้านนะผมนะ ulti ผมนะใช้เป็นของอันไหนก็ได้นะผมจะใช้ ulti อ่าอ่ะไม่ดิ ผมให้ไปสองอันละกันนะผม ulti ห้าพันบาแลกระยะมันใกล้ไปหน่อยนะผมเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำนะผมแต่ว่า <coughs> ถ้ามี ulti ตัวนี้จะดีมาก เพราะว่า ulti อันนี้ทำ damage ทั้ง map นะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาคือ ulti ซูโซโนะเอ่อไม่ใช่ ulti เบสบอมคุรามะอันใหม่ที่เพิ่งมานะผมนะที่เป็น re-kit รอบนี้นะครับผมนะคนมี ulti อันใดอันหนึ่งไม่อันนี้ก็อันที่แล้วนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมา skill ที่หนึ่งนะครับผมนะ skill เนี่ยคือถ้าเกิดดูจากที่เราเซตไว้นะผมนะมันจะมี skill ทำ damage น้อยมากนะผมแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น skill ในส่วนของการอ่าปลดกับดักมากกว่า ทีนี้ skill แรกเราใช้ skill อะไร skill แรกผมแนะนำให้เป็น skill ปลดกับดักไอไอตรงนี้ไม่ต้องสนใจมัน เราเราจะไม่ดูตรงนี้ เราจะไม่ดูตรงนี้ ผมจะผมจะไม่ให้ดูตรงนี้ skill แรกคุณต้องมี skill ปลดกับดักของนารูโตะนะผมที่มันเป็น skill อ่า <coughs> มันมีอยู่ในนี้อยู่ ผมจะพาดูเลยแล้วกัน เออไม่ใช่ดิ drop rate drop rate drop rate โอเคโตเกปึ๊บปึ๊บซากุระกาละอ่ะ skill แรกที่คุณต้องมีคือ skill ปลดกับดักอันนี้นะผมนะเป็น skill ที่สำคัญมากเพราะว่ามันปลดกับดักครึ่ง map เลย ถ้าเกิดคุณยืนอยู่กลางห้องนะผมย้ำว่ายืนกลางห้องเนี่ย มันจะปลดกับดักให้ทั้ง map นะครับผมนะถ้าเกิดคุณยืนกลางห้องนะครับผมนะ ส่วนสำหรับเอ่อต่อมา skill ที่สองนะผมอันนี้จะเอาเป็น skill อะไรก็ได้แหละ แต่ว่าส่วนตัวผมขอแนะนำเป็น skill ดาวกระจายกงจักรสำหรับลดคูอ่าลด ความเร็วเคลื่อนที่มากกว่านะผมนะ แล้วก็ skill อีกอันนึงก็คือ skill ที่ขาดไม่ได้คือ skill อันนี้นะผมนะ skill อันนี้คือสำคัญที่สุดแล้วผม เพราะว่ามัน recover เอช พี ซี พี แล้วก็มันพุ่งทำ damage แล้วก็ตัวมันเนี่ยมีการสถานะด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับใน meta ตอนนี้นะผม เพราะว่ามันมีในส่วนของการลด ซี พี แล้วก็เสาอิทาจิที่น่าปวดหัวมาก เพราะฉะนั้นไอ้ skill นั้นสำคัญที่สุดนะผมนะ skill แรกก็คือ skill ปลดกับดักที่ให้ดูไปเมื่อกี้ skill สองคือ skill เพิ่ม buff ที่มารอบนี้นะผม ส่วนสำหรับ skill ที่สามนะผมนะ อันนี้คือแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะ ถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำเป็น skill นี้แล้วกันนะผมนะ เอาไว้ทำ damage ได้นะผม หรือว่าจะเป็น skill อ่าร่างแยกอันนี้ก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ความสะดวกนะผมนะ แต่สำหรับผม skill หมัดก็ได้เช่นกัน skill หมัดที่มันมาในรอบที่แล้วเนี่ย เพราะว่า skill หมัดรอบที่แล้วก็สามารถใช้พุ่งทำ damage ได้นะผม แต่ว่าเอ่อมันถ้าถามว่าเอาไว้พุ่งเข้าบ้านในได้ไหม ผมแนะนำว่าบ้านในเนี่ย เอาใช้ skill buff พุ่งเข้าดีกว่า skill buff ที่มารอบนี้เนี่ยใช้กดพุ่งเข้ามันจะคุ้มกว่าแล้วก็มันจะเอ่อดีกว่านะผมนะ skill นี้นะผมเป็น skill หมัดที่มารอบที่แล้ว cooldown ถ้าอยู่สุดๆเลยเนี่ยมันอยู่สามวิใช่ไหมทำ damage ได้ไหมเหรอ ได้นะผมนะ มันอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยยี่สิบ นะผมนะสำหรับ power สูงสุดเนาะเพราะฉะนั้นก็อันนี้แล้วแต่การตัดสินใจแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้เซตดันบ้านนะผมนะ แนะนำว่าต้องมี skill ปลดกับดักที่เป็นคุรานะคุรามะหมุนกับ skill ปลดกับดักอันที่มาล่าสุดปัจจุบันที่เป็นเพิ่ม buff นะผมนะสอง skill นี้ถ้าเกิดมีมีสอง skill นี้แล้วคุณคุณจะสามารถดันบ้านแบบโซโล่ได้ หรือจะไปดันแบบทีมก็ได้เช่นกันนะครับผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแล้วกันนะครับผมนะส่วนสำหรับ skill ที่สามอันนี้แล้วแต่อัธยาศัยมีอันไหนก็ใส่ไปก่อนก็ได้ ถ้าเกิดเอ่ออยากได้แบบว่าดีๆหน่อยก็ ใส่เป็น skill ดาวกระจายอันนี้ไปผมว่าดีสุดแล้วเพราะว่ามันปาทำ damage ระยะไกลได้นะผมนะ อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้กันสำหรับการรีวิว Naruto Uzumaki Hokage รุ่นที่ เจ็ด นะผมนะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเซยูระบาดค่อยควายตายผมเจอกันนะครับ บ๊ายบาย